เรากลับมาดูกันนะครับ ในวิดีโอถัดมาเป็นวันนี้เราจะติดตั้ง ตัว Wazuh Agent นะครับ ทีนี้เราจะติดตั้ง Wazuh Agent เนี่ยเราจะเข้าไปที่ตัวหน้า Management ของตัว Wazuh ก่อนนะครับ ไปที่เบอร์ ไอ พี ของเครื่อง Wazuh ที่เราติดตั้งไว้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ท่านติดตั้งได้เบอร์อะไรก็ที่เข้าไปใช้ที่เบอร์นั้น ถ้าเกิดท่านหาไม่เจอนะครับ ให้กลับไปที่ตัว Wazuh Server นะครับ ในตัว Command Line ของตัว Wazuh Server เองเนี่ยนะครับ เราใช้คำสั่งอะไรครับ ไอ พี แล้วก็ตัว A เนาะ เพื่อโชว์เบอร์ ไอ พี address มันก็จะขึ้นโชว์ display ขึ้นมาให้คุณอย่างอันนี้ก็เป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ เราเข้ามาที่ตัว Wazuh Server เนี่ยนะครับ ด้วยเบอร์ ไอ พี เบอร์เนี้ยที่เราดูบน Wazuh Server เสร็จแล้ว เราก็ล็อกอินเข้าไปที่หน้า Wazuh Default Password ของมันถ้าเกิดคุณยังไม่ได้แก้อะไรเนี่ยครับ ในการทำ lab เราก็ใช้ตาม default เนาะ เราใช้เป็น admin นะครับ แล้วก็ password ก็คือเป็น admin หลังจากที่เราล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ล็อกอินเข้าไปแล้ว ตอนนี้ Wazuh Server ยังไม่มี agent อยู่สักตัวเดียวเลยนะครับ เราเพิ่งจะเคลียร์อะไรครับ ติดตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่คุณจะมอนิเตอร์ในเรื่องต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Security Information Management นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Event Security Event นะครับ Integrity Monitoring นะครับ หรือว่าพวกอะไรครับ ไอตัวไอฝั่งนี้ที่เป็นเรื่องของการ Audit and Policy Monitoring นะครับ หรือว่า Threat Detection and Response นะครับ หรือเป็นพวก Regulatory and Compliance พวกนี้ก่อนที่คุณจะ monitor อะไรได้เนี่ยคุณต้อง add agent ก่อน พอคุณล็อกอินเข้ามาเนี่ย คุณจะเจอตัวนี้ครับคำสั่งตัวนี้ให้คุณทำการ add agent คุณคลิกเข้าไปที่ add agent ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราจะเลือก install agent ตัวนี้เนี่ยแบบที่เรา gen command นะครับ เพื่อเอาไปรันบน โอ เอส เพื่อไป get package ที่เป็น agent มา install พร้อมกับ config นะครับ ค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราจะเริ่มจากตัวแรกนะครับ ตุ๊กตาที่เราเตรียมมาครับ วันนี้เราเตรียมตุ๊กตามา สอง ตัว ตัวแรกจะเป็นตัว Windows ก่อนนะครับ เราไปดูตัว Windows ก่อนว่าเราจะ install agent บน Windows Server สองพันยี่สิบสอง ได้อย่างไร เราไปที่ตัว agent ตัวเดิมเลือกที่ Windows นะครับ แล้วก็ระบุเบอร์ ไอ พี เข้าไปครับ เราใส่เบอร์ ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็คือเบอร์ ไอ พี ของเครื่อง Wazuh Server นะครับ ตามด้วย Agent Name ก็คือชื่อเครื่องที่เราจะติดตั้งครับ ตัวนี้เราจะติดตั้งเป็นอะไรครับ Windows Server Windows นะครับนะครับ Windows Server นะครับ คุณสามารถใส่ได้นะครับ เขาอาจจะห้ามคุณเว้นวรรคหรือเปล่า มันจะบอก syntax ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณตั้งชื่อไม่ตรงตามกฎของมัน ก็อาจจะบอกว่าให้คุณตั้งให้ตรงนะนะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะต้อง อาจจะต้องใส่เป็นอะไรครับ underscore แทนอย่างนี้นะ ผมใส่เป็น Windows Server นะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้คุณสามารถสร้างกลุ่มขึ้นมาจัดหมวดหมู่ของเซิร์ฟเวอร์ในแต่ละกลุ่มของคุณได้ อย่างเช่นเป็นพวก Database Server Application Server อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะ ผมเอาตาม default ก่อนก็คือตั้งชื่อเป็น default ไว้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าพอหลังจากหลังจากคุณ config ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย มันจะทำการ gen โค้ดให้คุณตรงนี้ โค้ดตรงนี้เป็นโค้ดที่ใช้สำหรับ PowerShell เขาจะเขียนข้างล่างเสร็จเลยครับว่า หนึ่ง คือก่อนที่คุณจะเอาโค้ดนี้ไปรันนะ คุณต้องการสิทธิ์นะครับ you will need administrator privilege นะครับ to perform uh, this install มันก็จะบอกคุณชัดเจนว่ามันต้องการสิทธิ์ในการเป็นแอดมินในการ install และคุณต้องใช้อะไรครับ PowerShell เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ หรือมากกว่าขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นพอคุณเอามาเอาเมาส์มาคลิกที่นี่ปุ๊บ คุณจะทำการ config ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปที่เครื่องตุ๊กตาครับ เครื่องตุ๊กตาของเราเนี่ยคือ Windows สองพันยี่สิบสอง ที่เราเตรียมไว้ เราก็จะเข้าไปที่ Windows Shell นะครับ วิธีการหา Windows Shell ที่เร็วที่สุดก็คืออะไรครับ ไป search เลยนะครับ เราไปเจออะไรครับ Windows PowerShell แล้วก็รันด้วยสิทธิ์อะไรนะครับ Admin นะครับ อย่าลืมนะให้รันด้วยสิทธิ์ Admin นะครับ ถ้าคุณล็อกอินด้วย Admin อยู่แล้วไม่เป็นไรครับ หลังจากนั้นครับก็เอาอะไรครับ cd backslash แล้วก็เอาที่คุณ copy มาเนี่ยวางลงไป คลิกเมาส์ขวาเสร็จคุณก็จะวางลงไป จะเห็นว่าในคำสั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดใครกำลังดูวิดีโออยู่แล้วไม่รู้ว่าคำสั่งนี้แต่ละตัวมีคำหมายว่าอะไรเนี่ยครับ เรามีไฟล์คำสั่ง install นะ สามารถอะไรครับ เข้ามาที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ทักมาหรือจะทักมาใน ไลน์ แอดของเพจเราก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเราอธิบายดีนี้ก่อนนิดนึง แล้วก็จะเผื่ออยากได้เป็นเอกสารเป็นเอาไปดูนะครับ ทีนี้อันแรกครับในคำสั่งแรกมันจะพูดถึงการ invoke web request นะครับ invoke web request ลบ ยู อาร์ ไอ ก็คือการระบุว่าจะไปเอาแพ็กเกจตรงนี้จากที่ไหน แล้วก็ระบุว่าให้ output เนี่ยนะครับไปอยู่ที่ temp เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเป็นการประกาศตัวแปรแล้วเรียบร้อยว่าฉันนะ install ตัวนี้ไอ้ path ยาวๆที่ install ไปเนี่ยจะไปอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า environment temp นะ ซึ่งไอ้ environment temp เนี่ยนะครับ slash อะไรครับ slash ด้วยไอ้ Wazuh agent นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะระบุ path ในการติดตั้งถ้าเกิดเป็น environment temp โดยปกติก็คืออะไรครับ ก็คือ Program Files นะครับ Program Files ที่เป็นที่คุณอยู่ใน Windows นี่แหละครับนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นโปร Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ตาม default ของตัว โอ เอส เองนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย เวลาคุณเรียกคำสั่ง execute เอ็ม เอส ไอ execute ขึ้นมาลบ i เนี่ย มันก็จะไประบุการ config ค่าต่างๆ ในไฟล์นั้นๆนะครับ อย่างเช่นว่าตรงนี้เป็น msi จุด exe ก็คือ config ไอไฟล์ M S I เนี่ยไฟล์ M S I ที่ติดตั้งนะ มันจะเรียกค่า config ตัวนี้ หนึ่ง ก็คือไปเรียกค่าที่ temp เรียก agent แล้วเรียกตัว Wazuh Manager ขึ้นมา ใส่ค่าเข้าไปว่ามันจะส่ง log ไปที่เบอร์ I P เบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วก็ตั้งชื่อกรุ๊ปของมันจากที่เรา config ไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ เป็นกรุ๊ป default ชื่อเครื่องครับเป็น Windows underscore server แล้วก็ register เครื่องเข้าไปในตัว Wazuh ที่คุณมีอยู่นะครับ มันจะทำการ exchange key กันนะครับ generate key ให้เรียบร้อย ไม่มีอะไรครับ enter เลยนะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือ request package เอาแพ็กเกจไปใส่ตาม path ที่ระบุในเลยครับ ในไอตัว PowerShell ที่เรา gen มานะครับ แล้วก็รอจนกระทั่งเสร็จนะครับ หลังจากคุณรอจน install เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับย้อนกลับไปดูที่ตัว Wazuh ว่า Wazuh เนี่ยมันมีเครื่อง agent ขึ้นหรือยังก็อันนี้วิ่งไปดาวน์โหลดแพ็กเกจจากอินเทอร์เน็ตนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอินเทอร์เน็ตคุณเร็วช้าประการใดนะครับ ถ้าเกิดขึ้นพร้อมแล้ว แสดงว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก่อนที่คุณจะไปใช้บริการมัน service เนี่ยหลังจาก config เสร็จเนี่ยมันไม่ start นะทุกคน คุณต้องไปใช้คำสั่งนะครับ net start Wazuh service นะครับนะครับนี่ครับใช้คำสั่ง net start Wazuh service แล้วเนี่ยนะครับก็จะขึ้นว่า Wazuh service เนี่ย start แล้วแล้วก็ Wazuh service start successfully ก็คือ service เรียบร้อยแล้วพอ service start เรียบร้อยปุ๊บคุณกลับมาดูที่ตัว Wazuh ก็จะเห็นว่ามันขึ้น active agent เรียบร้อยนี่ครับจะเห็นว่านี่คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ที่เข้ามานะครับ